สวัสดีครับท่านผู้ชมครับอเมซอน Channel นะครับ วันนี้อยู่ที่ร้านปลาสลิดแม่รัตดานะครับ ปลาสลิดปลาช่อนปลากระบอกนะครับ เป็นปลาทอดนะครับ สิ่งที่น่าสนใจคือ ผมมาที่เนี่ยหลายครั้งมากนะผ่านมาหลายครั้งแล้วก็เห็นขายดีอะ ทอดกันแบบว่า เดี๋ยวจะหาแม่ค้าดูนะว่าทอด มากน้อยแค่ไหนนะครับ present หน่อยครับ น้องมี
ค่ะ
ขายอะไรมั้งเนี่ย
มีปลาสลิดพี่ปลานิลค่ะปลาช่อน แล้วก็มีปลากระบอกพี่3 ตัว 50
ปลาสลิดโลละ25นี้ทอดยัง
250พี่
อ๋อ250เอา เลขมันหายเอาออกหน่อยดิ
ค่ะ
250นะครับ แล้วก็
ปลาช่อนค่ะพี่250ค่ะโลละ
โลละ 250นะครับ
แล้วก็ปลานิลค่ะ 150
ปลานิล150เอาแล้วปลาช่อนเราทอดไหม
ทอดค่ะพี่ แต่เราจะขายเป็นตัว
อ๋ออันนี้แบะออกมาเรียบร้อยนะ
เรียบร้อยค่ะ
เราไม่ได้ทอดเป็นตัวๆใช่ไหม
ทอดค่ะพี่ทอดเป็นตัวตัว
ทอดแบบไม่ต้องแบะได้ไหม
โอ้มันมาแบบนี้อะพี่
มาแบบนี้น้องไม่ลองทอดแบบว่ามันกลมๆเลยอะ
ใช่
มัน
ไม่เคยเลย ไม่เคยลองเลย
ไม่สุก <laughs> นะครับนะ
ค่ะ มีแล้วค่ะพี่เดี๋ยวรอนี่5 นาทีพี่
ลูกค้าสั่งไว้เดี๋ยวรอ5 นาทีนะครับ
ค่ะ
มีเขาประจำอยู่ พี่ให้เลยค่ะ
ได้เลยค่ะ
นี่ลูกค้าเราขับเครื่องบินนะครับ
<laughs> ไม่อยู่ทางด่วน
อยู่ทางด่วน
ใช่
ขึ้นราคาย่างทางด่วน
ไม่ใช่เส้นของเรานะที่ขึ้นราคาเป็นของในส่วน
เหรอ อ๋อ
ทางฉิมพีพระราม 7
เราทำหน้าที่อะไรเก็บตังค์วะ
เป็นหัวหน้าพนักงาน
โอ้โห เคยเก็บตังค์มาก่อนไหม
เก็บตังค์มา19 ปีเนาะ
เหนื่อยไหม
เหนื่อยสิ
แบบใช่ไหม
มันแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรคะ
เหนื่อย
มันเป็นตู้เก็บเงินเนาะ ฉะนั้นมันจะแบบไม่ค่อยได้รีแลกซ์เพราะว่าเราจะต้องเจอเราตลอด
อ๋อใช่ไหม เล่นว่าแขนกล้ามขึ้นไปข้างเลยนะ
ก็เป็นพันคันละ1,800 2,000 พันอะไรอย่างเงี้ย
เหรออ๋อนะครับตอนนี้ก็เป็นสีสันนะครับคุยกับลูกค้าทักทายลูกค้านะอัธยาศัยดีนะครับที่นี่นะ
จ้าขอบคุณค่ะ
3 ตัวพี่
ตลาดบ้านฟ้าปิยรมย์หรือว่าบ้านฟ้าลุนเข้นะครับลำลูกกาคลอง6นะ
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูหน้าเตานะครับแม่ค้า ทอด นี่ อย่างนี้กี่ตัวโลเนี่ย
เจ็ดค่ะเจ็ดตัว
7 ตัวจ้ะ
7 ตัวโล
ใช่ค่ะ
เนี่ยปลาสลิด ทำไมปลาสลิดไม่มีหัวน้อง
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้เหมือนกัน
ค่ะพี่
ลูกค้ามาแล้ว นี่
เท่าไหร่ดีพี่
ชื่ออะไรเอ่ยสองคน
ชื่อกันค่ะ
จันนะแล้วเนี่ย
ชื่อฝนค่ะ
พี่ฝน ขายนานยังครับ
เจ็ดนะ7 ปีแล้วค่ะ
7 ปี
ค่ะ
พี่คะหนีหนูหน่อยจ้ะ
150 บาทค่ะ
นี่ โอ้โห น่ากินอ่ะ
ต้องลองค่ะ
ต้องลองนะ
ค่ะ
อันนี้หมักกำลังพอดีเลยไหม
ใช่ค่ะพี่
โอ้โห น้ำมันเดือดปุดๆ สงสารน้องอะเหงื่อแตกพลั่ก เนี่ย อยู่หน้าเตา สลับกันอยู่ไหมหรือว่าคนเดียวเลย
อ๋อสลับจ้ะ
สลับกันนะ
จ้า
จ้าพี่
คือคนมาซื้อนี่มีทุกรุ่นทุกวัยเลยนะฮะ ชายหนุ่มหญิงสาวคนเฒ่าคนแก่ทุกคนเลยนะฮะ
สามตัวพี่ สามนะสามตัวร้อย หรือว่าสอง อ๋อแม่พี่2 โล จำไม่ได้ทำไมวันนี้มาสวยอ่ะ
ทำงานมันแต่งหน้า
เอาเหรอ
โอนได้ไหมคะ
ได้พี่ไทยพาณิชย์นะคะ
เขาสั่งไว้แค่สองใช่ไหมคะ
2 โล
ถ้าต้องกี่โลถึงจะแบบลดได้อีก
ช่วงนี้มันยังลดไม่ค่อยได้
งั้นเดี๋ยวว่าค่อยให้เขา
แต่หนูแถมมาให้แล้ว หนูแถมมาให้แล้ว พี่ สองตัวค่ะ ได้ค่ะ จ้ะ
โอ้โหขายดีจริงๆ
ไทยพาณิชย์ค่ะพี่270ค่ะ243ค่ะ6826ค่ะ ขอบคุณค่ะค่ะพี่ ขอบคุณค่ะ ฝากไว้ก่อนหรือเอาไปเลยพี่ ขอบคุณค่ะพี่
ปลาอะไรขายดีสุดเนี่ย
ปลาสลิดที่ส่วนมากปลาสลิด นะคะ
อ๋ออันนี้หมดแค่นี้หรือว่ามีมาเติมเนี่ย
ก็มีข้างล่างค่ะ
อยู่ข้างล่างวันละ
จ้ะ
กิโลรู้ไหมรวมกันหมดเลยอ่ะ
โอ้ มันแล้วแต่วันนะพี่
มาแล้วฮะเก็บค่าทางด่วนมาแล้ว
มาเลย เท่าไหร่พี่ 1 2 3
งี้ใช้เวลานานเท่าไหร่ครับเคยจับเวลาไหม ใช้เวลานานไหมประมาณกี่นาที
ไม่เกิน10 นาทีพี่ประมาณ
อ๋อไม่เกิน10 นาทีเราต้องกลับด้านด้วยไหม
กลับค่ะ
อ๋อ
เพราะว่าไฟมันจะแรง
เออมันกลิ่นดีอ่ะ
น้ำมัน ร้อนใช่
กลิ่นดีอ่ะ
ใช่ค่ะ
มันเหมือนเป็นกลิ่นปลากับกลิ่นเกลือเนาะ
ก็ ปลาใช้ไอ้ส่วนมากปลาจะใช้ของสดพี่สดใหม่ทุกวัน
เออ กลิ่นดีอ่ะ
ขายเอาหมดอะพี่
อืม
เออถ้าเหลือแล้วมันไม่อร่อย
เรารับหรือเราทำมาเนี่ยปลาเนี่ย
ทำทำค่ะพี่
ทำมาเองนะจากบ้านนะแล้วก็เราก็ตากเองอะไรเองใช่ปะ
ใช่ ใช่
เราตากเป็น
แฟนเป็นคนทำค่ะแฟนเป็นคนใส่เกลือ
อ๋อ อันนี้มันเป็นแดดเดียวหรือเป็นยังไง
แดดเดียวค่ะทำเช้ามาขายบ่าย
อ๋อแล้วถ้าหน้าฝนทำไงอ่ะ
หน้าฝนก็ต้องทำใจค่ะพี่
ทำใจ
ใช่
อ๋อ หน้าฝนก็สามแดดเอาเนาะ
หน้าฝนส่วนมากหนูเอามาขายส่วนมากมาขายทอดมากกว่าเพราะว่าหน้าร้านมันจะไม่ค่อยแห้ง
อืม ได้อ๋อ
พอลูกค้าเอาไปก็จะไม่อร่อย
เสียลูกค้า
ใช่ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ปลาสลิด
ขอบคุณค่ะ
ผมเคยเห็นนี่คนขายใช่น้องไหมหรือว่ามีคนหนึ่ง
คนเดียวกันพี่
คนเดียวกันใช่ไหมที่ผมทำท่าจะมารีวิวครั้งหนึ่งแล้วอะ
ใช่
แล้วผมก็ไม่ได้มาถ่ายใช่เนาะ
ไม่แน่ใจพี่
ไม่แน่ใจนานแล้วอะ
นานแล้ว หนูจำอะไรไม่ค่อยได้ด้วย <chuckles>
อะไรอายุเท่าไหร่อัลไซเมอร์แล้วเหรอ
เออคนเยอะไงพี่
นะ คนเยอะ อืม นี่ ขายวันไหนมั้ง
ขายทุกวันเลยค่ะพี่
ทุกวันเลย
แล้วแต่จะหยุดใช่ค่ะ
ทำไมแม่ค้าพ่อค้ามีแต่คนงกงกทั้งนั้นเลยขายทุกวันทุกวัน <laughs>
ใช่พี่เพราะว่าอยู่บ้านไม่ได้ทำอะไรอ่ะ
พอขายได้ตังค์มันก็ไม่อยากหยุดใช่ป่ะเงินมันเข้านะ
ใช่ ใช่แล้ว
เออ
อยู่บ้านไม่เสียตังค์ใช้เยอะ
ใช้เยอะ
ใช่ค่ะ
เออ อายุเท่าไหร่แล้วนะ
27ค่ะ
อ๋อ27ขายตั้งแต่อายุ20อะดิงั้น
ใช่ค่ะ
โอ้ อย่างนั้นมีบ้านสามหลังแล้วแบบเนี้ย
โอ้โฮสาธุเลยพี่ <chuckles> สาธุเลย
นะ สาธุเลยเนาะ ผมเคยไปตลาดหนึ่งอะ ปลาช่อนเผาเกลือเขาขาย3 ปีก็ซื้อบ้าน3 ล้าน
โอ้โฮ
ตลาดมารวยอะ เออ
อืม
จากเคยเช่าบ้านอยู่อะ
ใช่
แล้วก็มีคำพูดหนึ่งเขาบอกว่าคนขายปลารวยทุกคน
อ๋อ
ใช่ไหม ผม
มันต้องรู้จักใช้ด้วย รู้จักเก็บรู้จักใช้นะ
เออนั่นไงใช่ไหม
มันแล้วแต่คนจริงๆนะบางคนขายปลา
แล้วผมถามว่าถ้าขายทุกวันน้องจะเอาเวลาที่ไหนไปใช้ตังค์
<chuckles> ใช่
<laughs> เออ
ก็ช็อปไงคะในออนไลน์แต่ส่วนมากไม่ค่อยมัก
F F F ของเอานะ
ส่วนมากหนูไม่ค่อยมักอะไรดีคะ
อ่า
เอาปลาสลิดสองตัว
สองตัวพี่
นี่นะฮะ น่าสนใจจริงๆอันนี้ลงปลาเลย
ขอบคุณค่ะ ปลานิลค่ะปลาช่อนแล้วก็ปลาสลิด
เขาจะ เวลาทอดเท่ากันไหม
ไม่เข้าค่ะพี่
ปลาช่อนจะนานกว่าไหม
ใช่เพราะตัวเขาใหญ่กว่าปลานิลสุกง่ายพี่
อ๋อ มาแล้วลูกค้ามาอีกแล้ว
ค่ะ กระบอก
เอาให้พี่
อืม
จ้า เฮ้ยพี่หกตัวยังไม่ได้ทอดเลย ค่ะ หกตัว ขอบคุณนะคะ
ขายทุกวันนะครับไม่มีวันหยุดขายช่วงเย็นๆ
ขอบคุณค่ะ
จนถึงกี่ทุ่มเนี่ยน้อง
เต็มที่ที่นี่เขาปิดไฟสองทุ่มครึ่งพี่
อ๋อนะก็ประมาณสัก3-4 โมงเรามาตั้งเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ อันนี้สี่ตัวราคาอันนี้หนูแถมให้
ทุกวันนะครับขายทุกวัน
สี่ตัวสามถุง แล้วก็นี่หนูแถมให้สองตัว
อันนี้ก็
ค่ะจ้ะ
ขึ้นมาพักไว้ตรงนี้นะโอ้โหสีสันท่านผู้ชม นี่ ทำไมไม่เหมือนกันสีเนี่ย
คะ สีปลามันคนละอย่างกันพี่
อ๋อ แล้วแต่ปลาตัวใหญ่ตัวเล็กใช่ไหม
ใช่
แต่ก็น่ากินทั้งสองอย่างแหละแต่ผมชอบกินสีที่มันค้ำๆมากกว่านะผมว่ามันกรอบดี
มันกรอบใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วแต่ลูกค้าพี่
เออมีลูกค้าเคยเลือกไหมว่าเอาสีแบบเนี้ยสีแบบเนี้ย
มีค่ะ
ใช่ไหม
มี
ถ้าเป็นผมผมก็เลือกถ้าเห็นสีสองสีผมว่าสี
บางคนก็กินเข้มบางคนก็
เอา
ขออ่อนหน่อยนะพรุ่งนี้เช้าไปอุ่นอะไรเงี้ย
เออเขาจะไปอุ่นต่อได้
ใช่ค่ะ กี่ตัวพี่ตัวหนึ่งปลาไหน
เนี่ยนะ
ไม่ขอโทษ ขอบคุณมากค่ะ
หิวหิวแบบนี้ท่านผู้ชมปลาสลิดตัวหนึ่งแล้วก็ข้าวเหนียวห่อหนึ่งนะ
จ้า ใช่
โอ้โหสุดฟินเลยนะบอกให้เลยอร่อยผมเคยซื้อไปกินอ่ะซื้อปลาสลิดไปตัวหนึ่งแล้วก็ไม่รู้จะกินอะไรแล้วก็ข้าวเหนียวห่อหนึ่งนะ โอ้โหแล้วก็ฉีกปลาสลิดกินกับข้าวเหนียวเนี่ย โอ้อร่อยมาก เค็มๆมันๆปนกับข้าวเหนียว
ขอบคุณค่ะ ปลานิลหกตัว
เอาละครับท่านผู้ชมครับเรื่องปลาก็ฝากท่านผู้ชมด้วยนะครับเรื่องปลาไม่ใช่เรื่องเล็กนะครับ ความอร่อยเป็นเรื่องใหญ่เลยนะ นี่ มีปลาช่อนกับปลา สลิด ครับผมท่านผู้ชมครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับคลิปนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมนะครับ ไม่เจ็บไม่จนนะครับมีเงินทุกๆท่าน นะมีบ้านหลังใหญ่มีบ้านหลังโตคิดอะไรให้สม ความปรารถนาทุกๆท่านนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมอมีฟอร์ม Channel ครับกราบสวัสดีทุกท่านครับ